ฮะเอากันที่กำลังจะมาสัปดาห์หน้ากันก่อน
18 ตุลาคมนี้นะครับ
เจอกับ
Blu-ray และ DVD ของเรื่อง Abraham Lincoln Vampire Hunter
อับ ราฮัม ใช่ฮะเป็นเบื้องหลังของ อันนี้ต้องยอมรับว่านี่เป็นหนังที่สร้างจากหนังสือ นะ
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็เอามาสร้างเป็นหนังอย่าไปเชื่อเป็นตุเป็นตะนะฮะเพราะว่ามันเป็นจริงแต่มันไม่ใช่
ว่ามันเป็น คือ คุณฟังชื่อแล้วเนี่ย อุ้ยประธานาธิบดี ของประเทศสหรัฐอเมริกาแน่นอน
คือ ผู้ประพันธ์บทเนี่ยเขาเรียกว่าจับแพะชนแกะเอาเพื่อความบันเทิงแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะ
เอานะเพื่อเขาเรียกว่าเป็นจินตนาการของผู้แต่ง
ใช่ นะฮะเพราะว่าหนังเนี่ยมันว่ากันเกี่ยวกับเบื้องหลังของประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่ที่ เป็นผู้โค่นศัตรูที่ไม่มีวันตายและพวกมันก็คือกองทัพ Vampire ที่หมายจะครองชาติ
ผลงานจากผู้อำนวยการสร้างทิมเบอร์ตันและผู้กำกับจาก Wanted นะครับทิมอร์แม็กแบมเมดอฟนะครับอะไรจะเกิดขึ้นถ้าประธานาธิบดี
อืม ครับ
Abraham Lincoln มีอีกด้านที่คนทั่วโลกไม่รู้
<laughs> อืม
เมื่อแม่ของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา Abraham Lincoln
ครับ
นำแสดงโดย
เบนจามินวอลเกอร์นะฮะ
เสียชีวิตลงด้วยฝีมือของสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติสุดโหดเหี้ยม
อืม
อย่าง Vampire ทำให้เขานอกจากดำรงตำแหน่งใหญ่เป็นผู้นำหมายเลขหนึ่งของชาวอเมริกันแล้วเนี่ยนะครับ
เออ อืม
ต้องเผชิญหน้ากับสงครามกลางเมือง ส่วนอีกด้านหนึ่งของเขาต้องกลายเป็นนักล่า Vampire ในยามค่ำคืนที่มักออกไล่ล่าปีศาจพร้อมกับอาวุธนั่นก็คือขวานคู่ใจเพื่อล้างแค้นให้กับแม่
โอ้โห โอ้โหฟังแล้ว
และ เขาบอกว่านี่คืออีกด้านหนึ่งมุมมืดอีกด้านหนึ่งของตัวประธานาธิบดี
ย้ำอีกทีนะฮะว่าเป็นหนังที่แต่งขึ้นมาเฉยๆนะฮะ อย่าคิดเป็นตุเป็นตะอย่าคิดเป็นจริงนะฮะเป็นหนังเพื่อความบันเทิงอย่างเดียว
ใครที่ชอบฉากรถไฟ คุณต้องไปชมเองอ่ะ
เอาเป็นว่ามันมีกลิ่นของสไตล์ของ Wanted อ่ะเพราะว่าผู้กำกับคนเดียวกันไงทิมเมอร์แบ็กแม็กบิจอบ
คือ โอ้โหฉากนั้นมันติดตานะฉากที่รถไฟแล้วมันข้างล่าง เต็มไปด้วยกองเพลิงอ่ะ
และแน่นอนนะฮะว่าถ้าคุณผู้ฟังเลือกดูแบบ 3D 3 มิติเนี่ยก็คงจะอิ่มเลยล่ะฉากนั้น
เมื่อคุณจั่วหัวมาแบบนี้แล้วนะครับพบกับรูปแบบของ Home Entertainment
ก็
Blu-ray DVD ที่ Boomerang Shop ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้
ใช่ นะฮะเริ่มกันที่สำหรับคนที่ 3D กันก่อนนะฮะสำหรับ Blu-ray 3 มิตินะครับกับ Abraham Lincoln Vampire Hunter เนี่ยกับ Blu-ray 3D เป็นเวอร์ชั่นที่เป็น Blu-ray 3D บวก Blu-ray 2D
อือฮึ
with Lenticular Card ก็คือพร้อมการ์ด 3 มิติ
มีจำนวนจำกัด
เอาละครับ มาอีกเวอร์ชั่นหนึ่ง
Blu-ray แบบที่ 2
โอเค ฉันอยากดูแบบ 3D อย่างเดียว
จัดไป
ก็คือเวอร์ชั่น
Blu-ray 3มิติ1 disc นะครับ
ครับ อีกเวอร์ชั่นหนึ่งสำหรับ
Blu-ray แบบที่3
แบบนี้อาจจะเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในช่วงระหว่างของการเปลี่ยนถ่าย ระหว่างการจากการเล่น DVD ไปสู่ Blu-ray
ไม่ไงคือ ทีวีห้องนั่งเล่นเนี่ยเป็น3มิติแต่ห้องนอนเนี่ยเป็นทีวีธรรมดาเพราะนั้นเขาต้องการแบบ
ครับ
box set ที่แบบมีทั้ง2มิติและ3มิติ
เอาละที่ว่านี้คือตัว Blu-ray เวอร์ชัน
Combo set Blu-ray เอ้ย
ครับ
Blu-ray บวก DVD ครับ
นะฮะ หรืออีกแบบ
เวอร์ชันสุดท้ายสำหรับ Blu-ray นะครับ
ก็คือปกติเนี่ยแหละครับ
ฉบับสากลธรรมดา
ฮะ
ส่วน DVD ก็เป็น DVD เวอร์ชัน 1 disc นะครับ
ครับ
ฉบับสากลธรรมดา แล้วก็อีก1เวอร์ชันก็คือ Vanilla version เสียงไทยเท่านั้นครับ
ครับ ก็ย้ำอีกทีนะฮะว่า Blu-ray และ DVD ของ Abraham Lincoln Vampire Hunter ก็จะวางจัดจำหน่ายเนี่ยที่บูมแมลงเราในสัปดาห์หน้านี้เลยนะวันที่
18 ตุลาคมนี้วันพฤหัสนี้
ประมาณวันพฤหัส